อ๋อ อ่ะเรา เดี๋ยวเราเข้า เข้ามาโกดังเนาะ เข้ามาว่าเราได้สูบใหม่หรือยัง หรือว่าแบบไหน เราไปดูว่า เอาไปซ่อมหรือว่าจะซื้ออันใหม่มาใส่ ไหน เดี๋ยวจอดรถก่อน ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับอ่ะเดี๋ยว อ๋อ โอ้ ได้สูบแล้วนี่ ฮะ ได้สูบแล้วนี่
ยัง
อ้าวแล้วเอาน้ำที่ไหนมาฉีดมาล้างอ่ะ
ก็แค่ทิ้งไว้งี้แหละ
เอาแช่น้ำยาไปก่อนอีก
หยอกหยอกได้แล้ว
อ๋อได้แล้วป่ะ เขาซื้อตัวใหม่ให้เลยนี่
โค้งไหม
โค้งใหม่แต่ไอ
เครื่องเดิม
ไอเครื่องเดิม
แต่เครื่องมันไม่ได้เป็นไรนะ
เดี๋ยวเป็นไงพอพอติดเครื่องปุ๊บขึ้นเองอัตโนมัติเลยบ่
อืมเอ๊ะกรองน้ำก่อนแล้ว
ฮะ <laughs> โอ้ เราได้สูบใหม่ครับแต่มาอยู่คนเดียวเลยข้างหลังเลย สูบไอไฟล้างไฟนั้นก็แช่น้ำยาแล้วก็ล้างเนาะ ใช่ไหมเหลา
ครับ
นู่น
ไม่ได้ล้างอีกรอบเหรอมีแต่น้ำมันนะพี่
มีแต่น้ำมันนะเนาะ ว่าเอาน้ำมันมาเคลือบ
กันสนิมไง
กัน <laughs>
ก่อน
กันสนิมบ่
ครับ
โอ้
โอ้น้ำล้นยังพี่ด้วยด้วย
ฮะ
น้ำล้นถังถังยัง
น้ำล้นถังยัง ก็คนอยู่นี่
ไหน สูบใหม่เป็นไหน
คนอยู่นี่ทำไงจะรู้ล่ะ
นี่มองไปเห็นอยู่นะถังมันนะ
เห็นแต่ถังเนี่ยไม่เห็นว่ารู้มันล้นหรือไม่ล้น <laughs> อันนั้นมัน
ไหนสูบใหม่พี่
ฮะ
เป็นไหน
ฮะ
สูบใหม่เป็นไงแบบจวดไหม
จวดเลยแล้ว
เอาพี่พี่แปะนั้นก็ไม่ได้อีกใช่ไหม แปะนั้นแล้วก็ไม่ได้อีก
ยังไม่ได้ลองแล้วแกว่ามาเอามาพี่เอาเอาไป
อุ้ยมันไม่แพงหรอกแค่พันกว่าบาทเอง ไม่ไม่ถึงสองพันหรอกเอ้ากินข้าวอ่ะ โอ้
ข้าวข้าวเย็น
อะไรข้าวเย็น
ข้าวเย็นเมื่อวาน
โอ้ยเมื่อวานกินมาม่าวันนี้กินข้าวดีหน่อย
ห่อข้าวข้าวห่อ ข้าวห่อ
ใช่ไหม โอ้ นี่
อันนี้จะหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ย
ไหน ไม่มีน้ำไม่มีน้ำไงน้ำมันดูดไม่ขึ้น
ล้าง
พอเขาไปซื้อใหม่มาแล้วก็ทีนี้ก็เสร็จแหละ เราล้าง วันเดียวก็เสร็จแล้ว
อ่ะข้างหน้าไม่มีคนอยู่แล้วบอก
ฮะ อะไรนะ พูดดังๆดิ <laughs> พูดดังๆดิ
ข้างหน้าไม่มีใครอยู่อีกหรอ
มี
อืม
ก็อยู่ข้างหน้ามาจากข้างหน้าแล้วมานี่
อืม
นั่นแหละมาเองเห็นก็ เดี๋ยวก็บอกว่าโอ้ยผมซื้อสายใหม่แล้วผมซื้อสูบใหม่ให้แล้วเขาว่างั้น ก็เลยมานี่
เราไปซื้อใหม่ไม่ได้ล้างอีกเนาะ
เออ
รถนี้ไว้อย่างงี้แหละไม่ได้ล้างอีกเลย
นั่นแหละ
มัวแต่ซ่อมทั้งวันเลย
มัวแต่ซ่อม อันนี้จอดกี่วันแล้วนี่ จอดกี่วันแล้วนะ
ว่าจะเอาให้ครบอาทิตย์หนึ่งนะ
เอาครบอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ใช่มันครบหรอกมันจะถึง
ครบแล้ว
เอาเดือนหนึ่งเลย
อืมอ๋อเดือนหนึ่งไปเลยเนาะ
ค่อยมาล้าง
<laughs> ล้างรถ เป็นงานของเหลา โอ้ ลม อากาศดีมากครับ แดดอ่อนๆลมเย็นๆ โอ้เนี่ยนอนห่มผ้า สบายเลย มันต้องต้องใส่ท่อใหญ่ๆหน่อยเนาะเราเนาะจะได้เต็มไวเต็มเร็วๆเนาะ ท่อนั้นมันน้อยเกิน ต้องเอาสัก ไอ้ หนึ่งนิ้ว
ก็ตามไอ้นั่นมาแหละ
นั่นแหละ ขัดขัดถูถู ล้างล้าง ขับรถเกี่ยว ฮะ ว่างๆงี้ไปขับรถเกี่ยว
รถไฟ
เอารถใครรถพ่อตาเลยเนาะ ไปเป็นเท่าแก่คุมรถเกี่ยวหน่อยอ่า ฮะ ไปเป็นเท่าแก่คุมรถเกี่ยวหน่อย
ตัวเรา
<laughs> คุมรถเกี่ยว
คนเยอะแล้ว
ลูกน้องกี่คน
โอ้ อืม
แล้วมันจะแบ่งตังกันยังไงอ่ะ
อืมไม่รู้เขาหรอก
<laughs> โอ้ ชอบรถเกี่ยวเนาะสนุกเนาะ กินเหล้ากินเบียร์ทั้งวันเนาะ เรากำลังชโลม น้ำยาไว้ครับแล้วก็
แล้วก็ไปนอนครับ
ชโลมเสร็จแล้วก็ไปดูสูบ ว่าว่าเต็มว่าเต็มถังแล้วหรือยัง
ว่าประมาณกี่โมงจะลุกมาฉีดนะ
ถ้าเต็มถังแล้วก็ ต่อสายไฟแล้วก็เอาเครื่องอัดฉีดไปตั้งแล้วก็ฉีด
อืม
นะ
แค่ ดูลงไว้แล้วไปนอน
<laughs>
สี่โมงเย็นแล้วลุกมา
ใช่ไหม ถ้าเอาถ้าเอาแฟบใส่ฉีดอะเนาะแป๊บเดียวเนาะ ง่ายเนาะ แต่เขาสัวเขาเขาเขากลัวไอ้เครื่องเขาจะเสีย เอาแฟบดูดฉีดนี่แป๊บเดียวแหละ
เยอะจริงเลยพี่ชาย
ฮะ
พวกนั่งเอาไม้แคะอยู่
ใช่ไหม อ๋อ
เก็บข้างใน
อ๋อเขาถอดบ่ ฮะ
นั่งแกะหัวฉีดมัน
นั่นเลยเขาถอดเอามาล้างเลยบ่
ไหน
ไอหัวฉีดไอ้นี่นะ
ไหน
เครื่องฉีดแรงดันนี่นะ
หัวฉีดมันแล้วฉีดไม่ออก
นี่
ตัด
อืม
ไม่ work ไม่ work
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ก็ มา ดูว่าเหลาได้สูบใหม่หรือแบบไหนก็มาถึงก็เห็นเหลาล้างรถอยู่พอดีเลย